เอ็มมี่ สตอรี่ สวัสดีค่ะ เอ็มมี่ สตอรี่นะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูว่าใครแอบส่องเฟซเราบ้าง แทนแทน ใช่ไหม อยากรู้ใช่ไหมว่าใครแอบมาส่องเฟซเราบ้าง แอบมาดูความเคลื่อนไหวเราบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลย อันนี้นะคะ เริ่มต้นเนาะ กดเข้าไปตรง Facebook เราเลย เริ่มเลย โอเค กดมาตรงขีด3ขีดข้างบนนะคะ กดเลย พอเราเห็นหน้าตาแบบนี้แล้ว เราก็เลื่อนนะคะ เลื่อนเลยนะ กดความเป็นส่วนตัว กดเลย นี่ พอถึงหน้านี้นะคะ เราก็มาตรงที่การตั้งค่านะ กดเลย พอถึงหน้านี้เราเลื่อนนะคะ เลื่อนลงไปด้านล่างจะเห็นคำว่า สตอรี่ เห็นไหมคะ เห็นแล้วกดเลยนะ อ้าว กดผิดซะแล้ว แบ็กย้อนกลับก่อน สตอรี่นะ กดเลย โอเค พอเราเห็นหน้านี้ ให้เราไปที่ ความเป็นส่วนตัวของสตอรี่ อันแรกเลยนะ กดเลย โอเค คนที่ลงสตอรี่หรือว่า อัปเดตอยู่บ่อยๆนะคะ ก็จะตั้งสาธารณะไว้แบบนี้เนาะ โอเค ไป เราก็ไปที่การ กำหนดค่านะคะ นี่เลย นี่เราจะเห็นนะคะว่ามีเพื่อนของเราที่ดูอยู่แล้วเนาะ แล้วเราอยากดูคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนเรา แต่ว่าแอบส่องมาดู ให้เราปัดนะคะ ปัดไปทาง ซ้ายมือเนาะ ปัดแบบนี้นะ เริ่มเลย กดดูซิ โอเค นี่เราจะเห็นคนที่แอบ มาส่องเฟซเราที่ไม่ได้เป็นเพื่อนหรือว่า แบบ อาจจะเป็นแฟนเก่าหรือเปล่า อาจจะเป็นคู่อริหรือเปล่า อาจจะเป็นคนที่แบบ ไม่ชอบเราหรือเปล่า มาแอบส่องนี่เลย เราดูได้ ปัด แต่ก่อนมันอยู่แบบนี้เนาะ นี่เป็นเพื่อนเรา เราก็ปัดแบบนี้ โอเคเนาะ อันนี้เราก็จะเห็นเลยว่าใครมาแอบส่องเฟซเราบ้าง นี่ แล้วอยากรู้ว่าสตอรี่คืออะไร อันนี้เลยนะคะ แบ็กกลับไปเนาะ แบ็กย้อนกลับนะ นี่เลย อันนี้คือสตอรี่นะคะ เราต้องอัปเดตตรงนี้เนาะ นี่คืออัปเดตก็บวกเข้าไป แล้วก็เพิ่มไปเลยสตอรี่ แล้วก็ อยากเพิ่มอะไร นี่แบบนี้คือสตอรี่นะคะ อันนี้คือเรียกว่าสตอรี่ นะ นี่ เราก็มาตรงขีด3ขีดเนาะ ขีด3ขีดมันจะอยู่หน้าตาแบบนี้เราก็เลื่อน เราก็หาคำว่า นี่เลย ความเป็นส่วนตัวนะ กดเข้าไป เราก็หาคำว่าการตั้งค่า กดเข้าไป แล้วก็หาคำว่าสตอรี่นี่นะ กดเลย แล้วก็ความเป็นส่วนตัวของสตอรี่กดเลย อันนี้มันจะอยู่สาธารณะแบบนี้เนาะ เราก็มาตรงกำหนดเอง อันนี้คือเพื่อนนะคะ ปัดมาแบบนี้นะ เราจะได้รู้ว่าใครมาส่อง นี่เลย เราจะเห็นแล้วนะว่ามีใครมาส่องบ้าง แล้วก็เลื่อนดูได้เลย อาจจะเยอะของบางคนฮะ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน โอเค งั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เคล็ดลับดีๆ เล็กๆ น้อยๆ เอามาฝากกันเนาะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ